สวัสดีครับ พบกับผมบักยักษ์
และเมียบักยักษ์
ใน
บักยักษ์ Family
Family เย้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  มากินกันต่อเนื่อง
แครงจักรพรรดิอะนะพี่น้อง พูนน่ะเฮ้ยอุ้ย
โอ้ย
จับให้เบิ่งเลยว่ามัน พูนน่ะนี่มืออันนี้มือหนูได้เนี่ย
บิ๊กบิ๊กทั้งนั้นเนี่ยเทียบกับมือเลยอือหือดูดิ
อืม เออ มือฉันเล็กไปเลยอะ
นี่
มื้อนี้มาเฮ็ดยำยำหอยแครงจักรพรรดิ
ตัวเป้ง
อืม ไปน้ำจิ้มแซ่บน้ำอ่ะ
ๆอืม ราดน้ำจิ้มราดลงไปเลย
สั่งคัด
มาแล้วลงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ๋อหนูกดได้ใช่ไหมลูก อ่ะเอาละค่ะพี่น้อง มื้อนี้เลือดกับสดกับ บอกให้บอกบอกให้ยายกองลวกแบบบ่ต้องสุกหลาย
ลุย อืม
เพราะว่าถ้าสุกหลายมันบ่แซ่บ มันบ่เห็นเลือด
อืม พยาธิเยอะดีเนี่ย
<laughs> เอาเลยเริ่มเลยมา
<laughs> อาลุย
โอ้ยสู
เดี๋ยวขอจัดจะขอจัดดอกนี้ก่อน
ลูก โอ้ค่ะลูกบอกให้เงียบโอ้ อืม
ตัวมันใหญ่จริง
อืมอ้วน
เจ้าพระคุณลุนช่องดูดิ นี่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เกิดแต่เกิดมาไม่เคยกินหอยใหญ่ขนาดนี้นะ
นะ อืม
ภาษาใต้บอกหอยแครงใหญ่อย่างแรงนี่อืม อืมอืม
อืม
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 อืม จิ้มแซ่บ อืม
ตามเคย แก้มด้วยผักบุ้ง อีกแล้ว
อันแรกก็ซีดแล้วคลิปไปแล้วซีดทั้งคลิปแหละคนนั้นเผ็ดนี่หว่าโอ้เขาให้ อืม อืม
อืม
อืม อืม อืม
อืม อืม
สองโลนะอืม
เนี่ย ต้องตักเครื่องน้ำจิ้มใส่น้ำ ตัก นะ
ทั้งถาดนี้อืม
กิน
ทั้งถาดนี่สองกิโล
อืม
อืม ขอบคุณลุนช่อง
อันนี้ก็หัวจะตัดมาเมื่อเช้าอีกด้วยเนี่ย
บอกว่าเป็นหอยแครงที่ใหญ่ที่สุดในชีวิต ไว้
อืม
ฟงอะไรนะฟงอีกแล้วเหรอ วัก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  อืม อืม นี่ก็ work
อืม
ไหหอยตักซดน้ำตามเลย
กอก
อืมอืม อืม แก้ผัก อ่า
หอยหวาน
อืมหอยหวานอ่ะ
มันสดไง
อืม ขนาดแบบลวกแบบว่า กึ่งดิบกึ่งสุกใช่ไหมมีเดียมมีเดียมอืมไม่คาว
ก็ยังไม่คาวนะ
แล้วหอยสดจริงมีเดียมแหละอืม เมียกินยังไง ดูสิ สวบเข้าให้ รีรัน ปิดออกมา
พี่น้องตัวใหญ่
เดี๋ยว
ใหญ่ พี่น้อง
ถึงใจ
สุดยอดถึงพริกถึงขิงว่ะ
ให้มันเป็น
นะ
กินหอยคือกินหอยอ่ะอืม
นี่เบิ่งขนาดอันนี้ซ้อนอันนี้ซ้อนบวงซ้อนบวงลึกของคนอีสาน
อืม อืม
เสีย
เต็มช้อน
ต้วยไปจ้ะต้วยไปเลยจ้ะ
อืม
เอาพวกเนื้อ เอาพวกเนื้อกระเทียมเนื้อพริกใส่เข้าไปด้วยจ้ะดับคาวจ้ะ ไปจ้ะ
อืม
อืม อืม ขี้แตกบ่หูเด้อแรงนี่
แรงนี้ แรงนี้ ภาษาใต้เหรอ
แต่อีสานดิ
ไว้ แรงนี้คืออะไรแรงนี้
เย็นนี้
ออกสำเนียงหน่อยสิที่สำเนียงที่ถูก
แรงนี่
แรงนี่โอเคแรงนี่แปลว่า
ขี้ขี้แตกเด้อพี่น้องแรงนี่
อืม
ท้องเสียแน่เลยเย็นเนี้ย
อืมเอาเหมือนเดิมภาษาอีสานคลิปละคำ แรงนี่แปลว่าเย็นนี้โอเค
อืม
เย็นนี้ไม่รู้รู้แต่ว่าตอนเนี้ยตอนนี้กำลังซัดหอยอ่ะ
คุณน่ะ
อ๋อ อืม
ปักนี้พี่บ้าเนาะสู
อืม
คุณน่ะไอ้ได้
ขึ้นจมูก เผ็ดขึ้นจมูก ซดน้ำ
อืม
นะ
ข้อดีของการปลูกผักกินเองเนาะสู สดกรอบ
อืมลืมบอกแล้วผักปลูกเองหมดเลยนะ
อันนี้ รอบใหม่ด้วยเนี่ย ใส่เวลาปลูกเจ็ดมื้อ เอาเม็ดไปหว่าน
อืม
เดี๋ยวกะสิมีวิธีอ่าเดี๋ยวกะสิมีคลิปสอนปลูกคือกัน ถ้าเบิ่ง คลิปหน้า
อุ้ยขึ้นจมูก
เป็นอะไรเนี่ย
เผ็ดขึ้นจมูก
ว้า
อือหือ
คลิปที่แล้วน่ะพี่น้อง เสียงซูซาซูซาอยู่เบิดคลิป
เอามันเผ็ดเด้อ
เป็นอีหยัง
เผ็ดเด้อห้วย ช่วงไหนนะของอร่อยมันมักจะเผ็ดหมดเลยสังเกตเลย
ส้มตำเนาะ
ส้มตำอย่างเงี้ย ยำเยินยำเยิมอย่างเงี้ย งั้นเราก็ต้องสู้ไง แกว่งแกว่ง วับ จองผักแก้ม เผ็ดหัว
ครับ
สกัดกั้นโดยการให้เรียนออนไลน์ไว้ เปิดเปิดคลิปให้เรียนออนไลน์เราก็สองผัวเมียก็มานั่งจกไอ้หอยแครง
ยายนั่งเบิง
แต่ให้ยายนั่งดูไว้
ยายนั่งเบิง เด็กสามขวบมันบอกขันว่าเรียนออนไลน์แล้วบ่มีผู้ใหญ่เบิงน่ะมันเบิงบ่ฮู้เรื่องดอกพี่น้อง
ใช่
เบิงบ่ฮู้เรื่องอีหลี มันก็สิ เบิงจังใดบ่มีคนอธิบายนำน่ะ
เด็กวัยนี้มันเรียนออนไลน์ไม่ได้
โอ้โห ใหญ่อะ
วัยนี้เขาต้องเล่น ต้องเล่นต้องเข้าสังเล่นสังคมเรียนรู้สังคมกับเพื่อนแค่นั้นเอง ถึงผมถึงบอกว่ามันเรียนออนไลน์ไม่ได้ อืม ขอแบบ ซุปเปอร์เป้งสักตัว
อืมอันนี้สั่งหอยเขากับให้เขามาส่งอยู่บ้านเด้ บอกเขาว่าขอตัวใหญ่เนี่ย
ดูมันเลย
อืม
ดูดิดูดิเดี๋ยวดูดิเดี๋ยว
เอา
ดูดิ ใหญ่ๆเลยดูดิ ไอ้ ไอ้
อืม คำนี้แซ่บที่สุด
เอางี้ เอางี้เลย
แซ่บที่สุดผัวป่อน
ป้อนบ้าอะไรป่านหน้ากันเห็นเลย โอ้โหตายแล้ว สาประคับประคองตั้งนาน
อืม
ทดน้ำ
ตัวใหญ่มากและมันหวานนัวมากตำตัวนี้ก็ใหญ่ บุญบาปอิ่มได้เนี่ย
เออทำไมมันคาวแต่มันหวานวะ
เอามันสดไงอ้วน
อืมสดจัดประหลัดบอก ดูแลดูแลดูแล อืม อืม
อืม
ไหลปักไหลปักไหลปัก
อืม อืมตัวนี้ขอแล้วกัน นะ
เอาเลยตามสะดวก
อือหือ ไงคือตัว เห็นสัตว์ป่ะพี่น้องไงไงคือตัว ไงกูซ่อนอ่ะ แต่พวกเนี้ยพอมันคาวแล้วมันต้องกินกับน้ำจิ้มรสเด็ดเนาะ
อืม
เด็กกองก็ทำอร่อยอยู่แล้วน้ำจิ้มอ่ะ
อืม สดแม่ง
อืมปุ่นนะ
อืมอืม
อืม ซีซาซีซากัน
ดูคลิปใครใครไม่รู้นึกว่ามีเซ็กอืม
อืม
เผ็ด ซีซาซีตัน
ตอน ตอนนี้ยายกับลูกก็น่าจะคิดอยู่
อืมเอาละซีดอีกแล้ว มันห้ามไม่ได้อะคนมันเผ็ดอะ เออ
อืม
อือหือหมดแล้วแม่ หมดแล้ว อ่า นิดเดียว
อืม
อืม อืม
อืม
บุ้ง
อ้วนเอาสองตัวเล็ก
หา
เมียกินตัวใหญ่
เดี๋ยวสละให้เหรอ
อืม
อืม บุ้งสด
อิ่ม
สดจริงเลยจริง
อืม
อืม สองตัวท้าย
เผ็ด
จริง
กินให้
อะไรนะ
กินให้
กินให้ กินให้กินให้ความหมายเหมือนเหมือนเสียสละนะกินให้ อืม อืม
ขันเหลือกับพ่อกระเทินสดให้เบิร์ซะ
หนำ จับว่าหนำใจ อืมน้ำหนำน่ะ อืม
อืม อืม
หลอดไหม ว้าย
ค่ะ
แสบท้องแทน
กันยังว่าแรงนี่จังได้กับขีดแตก
ไปยัง
อืม
ไปขี้ยัง เอาคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบักยักษ์ Family ด้วยนะครับผมเราสองคนขอตัวไปขี้ก่อนเด้อบ๊ายบาย